สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะกลับมาพบกับคุณครูเก่งนะคะกับวิชาภาษาไทยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องเด็กดีมีมารยาทนะคะมารยาทงาม เราจะต้องทำตัวอย่างไรนะคะเราไปดูกันเลย อย่างที่หนึ่งนะคะเมื่ออยู่ที่โรงเรียนพบปะคุณครูนะคะเราก็ต้องสวัสดีคุณครูนะคะไม่ว่าคุณครูจะนั่งจะเดินหรือว่าจะยืนอยู่เฉยๆนะคะเด็กๆเจอคุณครูเด็กๆก็ต้องสวัสดีคุณครูด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเมื่อเดินผ่านผู้ใหญ่นะคะก็ก้มศีรษะด้วยนะคะค้อมตัวลงแบบนี้เลยนะคะ และเมื่อมีผู้ใหญ่นะคะเข้ามาในบริเวณโรงเรียนของเราเราก็ต้อนรับเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะ เมื่อเจอเพื่อนนะคะเด็กๆก็สวัสดีเพื่อนได้นะคะสวัสดีแบบอย่างนี้นะคะคือพนมมือขึ้นมาแล้วก็ ออมสวัสดีจ้ะออมสวัสดีจ้ะมัดเตงสวัสดีจ้ะอิมอิมแบบนี้นะคะสวัสดีกันได้นะคะ แล้วก็มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นด้วยนะคะอันนี้เป็นมารยาทที่ดีของเด็กๆอย่างพวกเรานะคะ เวลาที่หนูคุยกับผู้ใหญ่นะคะเด็กๆก็จะต้องเอามือมาประสานกันไว้ที่ ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะที่บริเวณพุงของเรานะคะหรือว่าด้านหน้าของเราแบบนี้นะคะมือประสานกันไว้นะคะ แล้วเราก็มาต่อกันด้วยการอ่านหนังสือนะคะอ่านให้แม่ฟังนะคะวันนี้เราจะอ่านกันหน้าที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ หน้ายี่สิบเจ็ดก็คือหน้านี้นะคะเด็กๆดูไปพร้อมๆกันนะคะลูกหน้ายี่สิบเจ็ดบทที่สิบสองสระเอาะนะคะ สระเอาะนะคะเป็นสระที่ยากนะคะแต่เราจะเอ่อเรียนรู้แบบคร่าวๆนะคะ อ่ะสระเอาะนะคะจะประกอบด้วยสระเอ นะคะมี เอ แล้วก็มีพยัญชนะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะแล้วก็มีสระอา นะคะ แล้วก็ยังมีสระอะ นะคะ แบบนี้นะคะเขาเรียกว่าสระ เอาะนั่นเองนะคะ อย่างเช่นคำว่าเกาะนะคะ เราอ่านว่ากอ เอเกาะ แบบนี้เลยง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลย เราไปดูคำแรกกันเลยนะคะ เด็กๆชี้ตามคุณครูนะคะ คำแรกนะคะ นั่นก็คือคำว่า กออเกาะนั่นเองนะคะ คำต่อไปค่ะคำว่า บออเบาะนะคะ คำต่อไปนะคะ เด็กๆเลื่อนนิ้วไปเลยนะคะ ไปตามๆกันเลยนะคะ จออเจาะ จออเจาะนะคะ คำต่อไปค่ะ งออเงาะ นะคะ งออเงาะ คำต่อไปนะคะ คออเคาะ คออเคาะ และคำต่อไปนะคะ นั่นก็คือคำว่า พออเพาะ พออเพาะ คำต่อไปค่ะเด็กๆ ทีนี้จะเป็นคำควบกล้ำแล้วนะคะ พอ รออเพราะ พอ รออเพราะ คำสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ นั่นก็คือคำว่า หออัว หัว รออเราะ หัว เราะ ค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการอ่านหนังสือวันนี้นะคะ เราจะไปต่อกันด้วยการทำแบบฝึกหัดวันนี้นั่นก็คือพัฒนาภาษาไทย หก นะคะ หน้าที่ สามสิบสาม นะคะ ก็คือหน้านี้นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ เขียนวงกลมล้อมรอบ ล้อมรอบคำให้สัมพันธ์กับภาพและเขียนคำ ในช่องว่างให้สัมพันธ์กับประโยคนะคะอ่าเด็กๆดูง่ายๆเลยนะคะลูก คำเขามีให้เลือกอยู่สองคำคือคำว่าช้างกับเสือ นะคะ คำว่าช้างกับคำว่าเสือหนูดูที่รูปภาพเลยว่า ช้างหรือเสือคะตัวเนี้ย อ่าถ้าเป็นช้างหนูก็วงกลมคำว่าช้าง ง่ายไหม อ่าเสร็จแล้วหนูก็นำคำว่าช้างมาเขียนในช่องว่าง นะคะอ่าเรียบร้อยไปหนึ่งคำนะคะต่อไป รูปนี้นะคะคือเต่าหรือสิงโต อ่าคือเต่าหรือสิงโตคะเด็กๆคงจะพอจะเดาได้นะคะเมื่อเด็กๆวงกลมคำเสร็จเรียบร้อยหนูก็เอามาเขียนนะคะแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลและชั้นเรียนของตัวเองด้วยนะคะ เพื่อความสวยงามเด็กๆอาจจะระบายสีรูปภาพนิดหน่อยก็ได้นะคะให้สวยงามนะคะ แล้วเราก็จะมาต่อกันด้วยการทำใบงานของวันพุธที่ แปด ธันวาคมนะคะ ต่อไปนะคะอ่ะเรามาดูใบงานกันเลย ใบงานนะคะจะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ เด็กๆวันนี้เราตั้งใจกันนิดนึงนะคะ เขาให้เด็กๆผสมคำนะคะ ให้ถูกต้องนะคะ คำนี้นะคะคือคำว่าโรงเนี่ยเราเขียนไปแล้ว แล้วก็คำว่าเรียนคือคำว่าโรงเรียนนั่นเองนะคะ เราเขียนไปแล้วนะคะ เราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลยนะคะ เราไปดูคำอื่นนะคะ ที่เขาให้มา อ่ามีคำว่าไม้นะคะ มีคำว่าเข็ม ปลา ขัด เตา รถ พ่อ ต้น ยาง ลบ หมึก ครัว รีดนะคะ แล้วก็ไฟ นะคะ คำต่อไปนี้นะคะ ให้เรานำมารวมกันให้ได้สองพยางค์นะคะ แล้วเราก็ไปเขียนนะคะ อ่ะดูรูป ไหนข้อสองก่อนเลย รูปนี้ รูปอะไรคะลูก ใช่แล้วปลาหมึกนะคะ เราไปหาปลาก่อน คำว่าปลา ปลา ปลาอยู่นี่ อ่ะปลาปึ๊บ แล้วเราก็ไปหาหมึก อ่ะรวมกันก็เป็นปลาหมึกนะคะ เราก็ไปเขียนเลยปลาหมึกได้แล้ว นะคะ ต่อไปคำว่าต้นไม้ เราก็ไปหาต้นก่อนเลย ต้นอยู่ไหนเนาะ ต้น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 ตึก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 อ่า ต้นอยู่นี่ แล้วเราก็ไปหาไม้นะคะ ไม้อยู่นี่ ได้ครบเรียบร้อยสองคำ เราก็เอาไป เขียนให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไป รูปต่อไปนะคะ คุณครูเก่งจะยกตัวอย่างอีกหนึ่งคำนะคะ นั่นก็คือ พ่อครัวนั่นเอง เราไปหาพ่อกันก่อนเลย พ่ออยู่ไหนนะ พ่ออยู่ไหนนะ เด็กๆหาเจอไหมคะ อ่าช่วยคุณครูเก่งหาหน่อยสิ อ่าพ่ออยู่นี่ ขีดพ่อนะคะ แล้วก็มีคำว่าครัว คอรออัว ครัว อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ อยู่นี่ เจอแล้วอ่ะ เสร็จเรียบร้อยสองคำนะคะ เราก็นำไปเขียนคำว่า พ่อครัวให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เด็กๆก็จะมีคำที่เขียนเองนั่นก็คือยางรบ เตารีด เข็มขัด รถไฟนะคะอ่าเด็กๆลองเขียนเองนะคะ ไม่ยากนะคะคำที่เหลือไม่ยากแล้วนะคะ ให้เด็กๆลองทำเองนะคะลูก เมื่อเขียนเสร็จเรียบร้อยนะคะ อย่าลืมเก็บอุปกรณ์เข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ